สวัสดีค่ะ ยินดีเข้าสู่ช่องอัมพร iceland chanel ค่ะ จ๊ะเอ หิมะกำลังจะตกมาแล้วค่ะ หิมะตกครั้งแรกนะคะที่ประเทศไอซ์แลนด์จ้า หิมะสวยมากเลยเลย หิมะสวยมากจริงๆนึกนะมามามาชมจ้า มาชมกำลังตกเลยนะคะ กำลังตกสวยงามมากจ้า ตกทุกปีนะคะ ปีนี้ตกช้าหน่อย ปีนี้ตกมาช้ามากเลยจ้า เข้าเดือนธันวาแล้วนะคะ หิมะเพิ่งจะตกมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ปกติเดือนธันวานี่ตกมาเต็มแล้วนะคะ หิมะ สวยงามมากเลยนะคะ หิมะประเทศไอซ์แลนด์ เราได้เดินชมหิมะนะคะ เดินถ่ายทำให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่มารับชมช่องอัมพร iceland chanel นะคะ มาดูประเทศไอซ์แลนด์ ลมก็แรงหนาวก็หนาวนะคะ มารับชมได้เลยจ้า ตอนนี้กำลังลมเลยนะคะ หิมะก็ตกด้วยจ้า เดี๋ยวทำไทย ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่อยู่ไทยนะคะ ตอนนี้กำลังหนาวมากเลยจ้า หนาวสุดๆเลยค่ะทุกคน มาดูนะคะ มาดูจ้า ดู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  กำลังตกขาวสวยทั้งถนนเลยนะคะ ตอนนี้บรรยากาศก็ดีสวยงามมาก สวยจริงๆ ขาวโพลนสวยมากเลยค่ะ คน มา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 เดินด้วยกันจ้า มาดูหิมะด้วยกันนะคะ ตอนนี้กำลังตกเลย สวยมากจริงๆ ขาวโพลนมากเลยจ้า กำลังจะตกนะคะ ดูบนถนนมีแต่หิมะเลยตอนนี้ หิมะขาว สะอาดสวยจ้า ตอนนี้ยังตกไม่แรงนะคะ ตกกำลังตกหน่อยๆ ยังไม่พรุ่งนี้คอยจะท่วมหรือเปล่าเนาะ พรุ่งนี้บนถนนคงจะมีแต่หิมะ ทางเดิน หาทางเดินไม่เจอแล้วนะ หิมะเยอะ ถ้าคืนนี้ตกทั้งคืนนะ พรุ่งนี้หิมะกองตามถนนเลยนะคะ ทุกคน วันแรกนะคะ วันแรกหิมะตกดีใจจังเลยหิมะตกแล้ว มาเล่นหิมะกันนะคะ มาเล่นหิมะ ใครชอบหิมะ ใครชอบความหนาวนะคะ มาที่ประเทศไอซ์แลนด์ ไอซ์แลนด์นะคะ ดินแดนแห่งความหนาว ขั้วโลกเหนือประเทศไอซ์แลนด์ ตอนนี้ยังไม่ตกเยอะเท่าไหร่นะคะ กำลังตกเบาๆ แล้วมาทำให้ดูนะคะ ดูว่า ขาวสวยทั้งถนนเลยค่ะ ตอนนี้กำลังถ่ายถนนให้ดูนะคะ เดินเดินถ่ายหิมะ ถ้าเราใช้รองเท้าไม่ดีนะคะ ช่วงที่หิมะกำลังตกเนี่ยมันแน่อาจจะลื่นได้นะคะทุกคน ถ้าใครได้มาสัมผัสที่ประเทศไอซ์แลนด์ก็ต้องใส่รองเท้าหน้าหนาว รองเท้าหนา เดินสบาย เนี่ยถ้าตกเยอะๆนะคะ หิมะจะอยู่บนต้นไม้เนี่ย สวยจ้า นี่ต้นไม้นี่ก็มีไฟนะคะ ตกกลางคืนหน่อยสวยมากนะคะ เขาประดับไฟช่วงคริสต์มาสปีใหม่จ้า ส่วนหนทางของรถก็วิ่งนะคะ รถก็วิ่งไปดูขาวสวยจังเลยจ้า ขาวดีมากเลยดู บนถนนอย่างน้อยนี่กำลังตกใหม่มันก็เลยน้อย หิมะมันไม่เยอะ ถ้าหิมะเยอะเนี่ยโอ้ยเดินจะไม่ได้เลยนะคะ ท่วมเอวเลยแหละ รถวิ่งก็ติด ถ้าหิมะ เดี๋ยวนี้เขามีรถขูดหิมะนะคะ ถ้าถนนเยอะๆ ถนนติดมีรถมาขูดให้เดิน ขูดให้ใส่เกลือไม่ให้ลื่น เอาเกลือมาโรยบนถนนนะคะ มีรถบริการเอาเกลือมาโรยบนถนนไม่ให้รถลื่น พอเข้าเดือนแล้วเดือนธันวานี้ เราก็ต้องใส่เกลือนะคะ เดี๋ยวโรยเกลือ โรยเกลือแล้วเดินนะคะ หิมะสวยจริงๆ สวยมากๆเลยค่ะ บรรยากาศสดชื่น บรรยากาศหนาวๆสดชื่นนะคะทุกคน มารับชมจ้า กำลังเดินนะคะ กำลังเดินถ่ายทำวิวสวยๆให้ เอฟ ซี มารับชมนะคะ ทางรถ วิ่ง มีรถวิ่งเข้ามานะคะนี่ทางเดิน ดีหน่อยนะคะประเทศนี้รถไม่ค่อยเยอะสบายมากรถไม่เยอะเดินสะดวกสบายเลยจ้า ขาวโพลนทั้งถนนเลยค่ะทุกคน บรรยากาศขาวสวยมากเลย ดีนะคะดีดีมากๆเลยขาวสวยมากจ้าหิมะกัน ใครอยากมาเล่นมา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 ชมช่องอัมพร Iceland Channel นะคะหิมะสวยงามมากเลยค่ะทุกคน ขาวทั้งถนนเลยจ้าขาวทั้งถนนเลยถ้ามันตกมาเยอะๆอยู่บนต้นไม้ จะดูเหมือน ดอกไม้ สวยๆเลยนะหิมะเกาะมาตามต้นไม้นะคะ ทางเดิน ขาวไปหมดเลยนะคะทางเดิน มีลมด้วยนะคะเนี่ยลมเดินต้านลมนานะคะต้านลม หนาวจังเลยหนาวมากเลยนะคะทุกคนดูมือก็เย็น หิมะขาวสวยงามมากค่ะ บรรยากาศสดชื่น ดูแล้วสดใสดูแล้วสวยงามค่ะ บนถนนมีแต่หิมะทั้งนั้นเลยนะคะกำลังตก ตอนนี้ก็หยุดแล้วหยุดตกมาปล่อยๆตกไม่เยอะ สดชื่นขาวทั้งถนนเลยค่ะทุกคนมารับชมช่องอัมพร Iceland Channel นะคะ เข้าหิมะมาแล้วหิมะมาแล้วจ้าหิมะมาโจรแล้วค่ะทุกคน ตกไม่เยอะเลยนะคะ โอ้ ท้องฟ้าก็สวยงาม ท้องฟ้าขาวโพลนไปหมดกับถนนหนทางเลยนะคะ หิมะก็ตก หิมะสวยจริงๆ ใครอยากมาเที่ยวประเทศไอซ์แลนด์ก็มานะคะ มาแล้วก็บอกอัมพรด้วยจ้า ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมช่องอัมพรไอซ์แลนด์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอัมพรด้วยนะคะ